สมมุติว่าเด็กคนนี้คือลูกของท่าน แล้วนี่ก็บุหรี่ที่ท่านอัดเข้าปอดทุกวัน แค่ลูกของท่านอยู่ใกล้ๆเจ้านี่ เขาก็เป็นอย่างนี้แล้วครับ ข้างนอกยังเห็นภาพขนาดนี้ แล้วข้างในตัวคุณล่ะ อย่างนี้ต้องจัดการ บุหรี่ทำร้ายทั้งคุณและคนใกล้ชิด เลิกบุหรี่วันนี้
ดูแลตัวเองทุกวันแล้ววางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ไฟไหม้รถขนเงิน 3 พนักงานหวิดย่างสด หลังขับรถชนท้ายกระบะ หญิงสาวขับเก๋งกลับจากจันทบุรีแหกโค้ง ตกถนนพลิกคว่ำรถพังยับ ตำรวจคลองใหญ่นำตัวนายชาวอุยกู 18 คนส่งฟ้องศาลหลังพยายามหลบหนี ประธานหอการค้าตราดมองแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษคือปัญหาใหญ่ที่ต้องแก้ไข ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ไฟไหม้รถขนเงินหวิดย่างสด 3 พนักงาน โชคดีกู้ภัยชาวบ้านออกมาช่วยได้ทัน หลังรถขนเงินชนท้ายกระบะ เมื่อเวลา 14:30 น.วันที่ 27 พฤศจิกายน 2557 ที่บริเวณเนินชายธง ตำบลเขาสมิง อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด ร้อยตำรวจโทปรัชญาพินรัตน์ ร้อยเวรสภ.เขาสมิง ได้รับแจ้งจากพลเมืองดีว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนกันซึ่งมีผู้ได้รับบาดเจ็บหลายราย รวมถึงมีไฟลุกไหม้รถยนต์ หลังรับแจ้งจึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดและรถดับเพลิงของตำบลเขาสมิง ในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ตู้ หมายเลขทะเบียนทผู้เฒ่าถฐาน 397 กรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นรถขนเงินของธนาคารกรุงไทย พลิกตะแคงอยู่ข้างทาง มีไฟลุกไหม้อยู่ภายในรถ และพบว่ามีพนักงานขับรถติดอยู่ภายในรถ ซึ่งไม่สามารถช่วยเหลือตนเองออกมาได้ ทำให้พลเมืองดีและเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดช่วยกันทุบกระจกออกมาได้อย่างหวุดหวิดก่อนที่ไฟจะไหม้หลังจากช่วยเหลือออกมาแล้วทั้ง3คนมีบาดแผลถลอกเต็มร่างกายทราบชื่อคนขับคือนายชันชัยแปลงแปรอายุ33ปีอยู่ที่จังหวัดระยองจึงเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาสมิงแล้ว แต่ทั้ง3คนไม่ยอมไปทั้งที่บาดเจ็บแต่ขออยู่เฝ้ารถยนต์ขนเงินก่อนจากนั้นรถดับเพลิงอบต.เขาสมิงได้ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้ โดยใช้เวลาไม่นานนักก็สามารถดับได้ ขณะที่ตรวจสอบพบเงินที่อยู่หลังรถไม่ได้รับความเสียหายจากไฟไหม้แต่อย่างใด ขณะรถยนต์คู่กรณีเป็นรถยนต์ กระบะหมายเลขทะเบียน 2 กไก่ยยักษ์8156เป็นของสำนักงานสรรพสามิตสภาพด้านหน้าประตูคนขับเสียหาย หลังพุ่งชนเสาไฟฟ้าส่องสว่างหลังเกิดอุบัติเหตุทราบชื่อคือนายมานพศรีลูกเดือยอายุ 46 ปี นายชันชัยกล่าวว่าตนเองและพนักงานอีก2คนกำลังนำเงินจำนวนหนึ่งจากธนาคารกรุงไทยสาขาตราดไปสำนักงานใหญ่เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุมีฝนตกลงมาอย่างหนักตนเองกำลังแซงซ้ายรถยนต์คู่กรณีที่อยู่ด้านหลังแต่ระหว่างแซงรถยนต์คู่กรณีได้เบียดมาทางขวาและรถยนต์ของตนเองทำให้ชนท้ายอย่างแรงส่งผลให้รถหมุนและ ชนเสาหลักข้างทางและพลิกตะแคงจนทำให้แผงวงจรที่อยู่ภายในตัวรถลัดวงจรก่อนลุกไหม้ ขณะที่ตนเองและเพื่อนอีก2คนพยายามเปิดประตูและทุบกระจกนิรภัยแล้วแต่ก็ไม่ได้ผลเนื่องจากระบบป้องกันภัยของรถทำงานซึ่งตนเองคิดว่าจะไม่รอดแล้วโชคดีที่มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือได้ทัน หญิงสาวขับเก๋งกลับจากจันทบุรีแหกโค้งตกถนนพลิกคว่ำรถพังยับส่วนตัวแค่เจ็บ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาวันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 ร้อยตำรวจโทประวิทย์เลิศเทียนร้อยเวรสภ.เขาสมิงเดินทางตรวจสอบในที่เกิดเหตุ รถยนต์เก๋งพลิกคว่ำที่บริเวณโค้งหน้าสุสานชุมแสงตำบลเขาสมิงอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราด โดยอุบัติเหตุรายนี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา 3:50 น.เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับแจ้งจากจ่าเอกจักริดภูลผลที่มีบ้านเรือนอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุว่ามีรถยนต์เก๋งเสียหลักแหกโค้งและพลิกคว่ำตกถนนเจ้าหน้าที่จึงเดินทางไปยังที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิสีบรอนซ์ทองหมายเลขทะเบียนกไก่งองู 9372 จันทบุรีตกอยู่ภายในร่องข้างถนนสภาพรถพังยับมีผู้บาดเจ็บเป็นหญิง1รายได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยชื่อนางสาวปุยฝ้ายอรุณเกตอายุ 22 ปีซึ่งทำงานอยู่ที่การไฟฟ้าสาขาตราดนางสาวปุยฝ้ายบอกว่าได้ขับรถยนต์เก๋งกลับจากจังหวัดจันทบุรีเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุซึ่งเป็นทางโค้งรถได้เสียหลักหลุดโค้งและทำให้ตกถนน จนส่งผลให้รถเก๋งพลิกคว่ำ ชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงจึงออกมาช่วยเหลือและแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการบันทึกที่เกิดเหตุและประสานให้รถยกมายกรถเก๋งขึ้นจากร่องข้างถนนและให้เจ้าของอู่นำไปซ่อมแซมต่อไป ตำรวจคลองใหญ่นำตัวชาวฮุยกูล 18 คนส่งฟ้องศาลข้อหาก่อเหตุพยายามหลบหนีทำลายทรัพย์สินของทางราชการ ที่สภ.คลองใหญ่อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดพันตำรวจเอกจารึกโชติโกผู้กำกับการสภ.คลองใหญ่ ประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่กองร้อยปลชกนย.ที่ 182 บ้านเขาวง ร่วมควบคุมชาวซินเจียงฮุยกูจำนวน 18 คนออกจากที่คุมขังของสภ.คลองใหญ่โดยไปขึ้นรถควบคุมฝูงชนเพื่อนำตัวส่งฟ้องศาลจังหวัดตราด โดยชาวฮุยกูทั้ง 18 คนได้ก่อเหตุงัดห้องขังตม.คลองใหญ่เพื่อหลบหนีและก่อกวนการควบคุมของเจ้าหน้าที่เมื่อคืนวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมาหลังจากทั้ง 18 คนถูกควบคุมตัวได้ถูกส่งตัวให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยแจ้งข้อกล่าวหาว่าพยายามหลบหนีและทำลายทรัพย์สินของทางราชการ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.คลองใหญ่ได้ทำการสอบปากคำทั้ง 18 คนเรียบร้อยแล้วได้ประสานเจ้าหน้าที่ทหารเข้ามาควบคุมและนำตัวส่งศาลจังหวัดตราด และขณะที่กำลังนำตัวขึ้นรถนั้น ชาวฮุยกูทั้ง 18 คนแสดงอาการไม่พอใจ รวมถึงพยายามหนีจากการควบคุมแต่เมื่อเห็นทหารที่มาพร้อมกับอาวุธครบมือจึงยอมสงบสติอารมณ์ซึ่งทั้งหมดถูกนำไปฝากขังที่เรือนจำจังหวัดตราดเพื่อรอการขึ้นศาลต่อไป ประธานหอการค้าตราดมองแรงงานในเขตเศรษฐกิจพิเศษคือปัญหาใหญ่ต้องเร่งแก้ไข นายสุมิตรเขียวขจีประธานหอการค้าจังหวัดตราดเปิดเผยว่าการสัมมนาเรื่องเขตเศรษฐกิจพิเศษโดยศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตราดที่จัดขึ้นเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของเขตเศรษฐกิจพิเศษและการเตรียมความพร้อมในเรื่องของแรงงานและฝีมือแรงงานที่จังหวัดตราดยังต้องการจำนวนมากและสิ่งที่จังหวัดตราดต้องการคือแรงงานต่างชาติที่มีฝีมือ โดยการสัมมนาในครั้งนี้จะทำให้ได้รับรู้ถึงความต้องการของผู้ประกอบการจึงจะสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกทาง
เรื่องของแรงงานเนี่ยนะครับก็ต้องเป็นที่ยอมรับว่าของเราได้ขาดแคลนเรื่องที่หนึ่งโดยเฉพาะแรงงานที่มีฝีมือไอ้เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยเราได้อะไรปัญหาอุปสรรคเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของแรงงานคือหนึ่งในนั้นนะครับ ทางรัฐเองบอกว่าจะทำ one stop service เรื่องแรงงานด้วย แล้วก็จะมีแรงงานไปกลับแบบสุขสบาย แรงงานแบบอยู่ชั่วคราวเป็นเทอม เช่นเฉพาะกิจหน้าฤดูผลไม้จะ 3 เดือนอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งคือแรงงานที่อยู่เป็นมี work permit มีพาสปอร์ต2 ปี อันนั้นก็เป็นเรื่องที่จะต้องลงรายละเอียดกันลึกๆนะในความเห็นของผมคิดว่า เบื้องต้นเนี่ยสำหรับคนต่างชาติเราคงจะพัฒนาฝีมือให้เป็นแรงงานที่มีฝีมือเนี่ยคงอาจจะยากอาจจะช้านิดนึงนะครับแต่ถ้าพัฒนาขึ้นจากไม่เป็นเลยเนี่ยมาเป็นระดับหนึ่งเนี่ยในขั้นพื้นฐานที่เราทำได้และจำเป็นอย่างยิ่งต้องทำด้วยซ้ำไปนะครับโดยที่ แรงงานเหล่านี้ก็จะ มาสร้างเศรษฐกิจให้ประเทศไทย ยกตัวอย่างง่ายๆที่ผ่านมาจังหวัดตราดที่เห็นชัดเลยเนี่ย ต้องถามว่าผลไม้มังคุด ทุเรียนราคาดีมากทำให้จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดเนี่ยที่มีสตางค์ใช้อยู่ได้ชาวสวนเนี่ย มือที่หยิบผลไม้ออกขายเป็นมือของแรงงานต่างชาติทั้งสิ้นคนไทยเนี่ยเปอร์เซ็นต์เดียวถึง 2% จาก 100% ของทุกสวนในจังหวัดเพราะฉะนั้นมือต่างๆเหล่านั้นเนี่ยถ้าเรามาสอนเขาว่าหยิบอย่างไรไม่ให้ของเสียคัดแยกอย่างไรจะให้ได้เกรดตามที่เราต้องการอันนั้นเนี่ยเราเรียกพัฒนาไประดับหนึ่งแต่เป็นระดับขั้นต้นนะครับเรายกตัวอย่างเห็นชัดๆเลยครับเรื่องแรงงานก็เป็นอย่างนี้ครับ
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา ห้างหุ้นส่วนจำกัดจัดหางาน MOU Service 2014 รับทำ MOU แรงงานต่างด้าว พม่า กัมพูชา ลาว รับต่ออายุพาสปอร์ต ต่อวีซ่า รับดำเนินการต่อวีซ่าต่อเนื่อง 4 ปี กัมพูชา พม่า ลาว ติดต่อคุณฝ้าย 085-197-7480 หรือ 088-227-0223 ตั้งอยู่ที่ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด ติดกับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดตราด
เจ้าหน้าที่ TPL เดินทางตรวจความพร้อมสนามตราด FC เมื่อเวลา 11 นาฬิกาวันที่ 17 พฤศจิกายน 2557 เจ้าหน้าที่บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำนวน 3 คนนำโดยนายศักดาเดินทางตรวจความพร้อมของสนามแข่งขันของสโมสรตราด FC รวมถึงชี้แจงในเรื่องของการดำเนินงานของฝ่ายจัดการแข่งขันและการทำงานของสื่อมวลชน ซึ่งมีพันตำรวจโทวุฒิพงษ์โสภาพงศ์รองประธานสโมสร สิบเอกวิเชษฐ์ทันทกาศผู้จัดการสโมสร นายจักริดแววคล้ายหงส์ประธานฝ่ายสื่อมวลชน และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมถึงเจ้าหน้าที่สนามร่วมประชุม โดยนายศักดาได้ชี้แจงในเรื่องของการทำงานของ Media Officer หรือฝ่ายสื่อมวลชน ว่าจะต้องควบคุมการทำงานของสื่อมวลชนในส่วนกลางและท้องถิ่น ในเรื่องของการจัดสถานที่การแถลงข่าว การให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริง และการอำนวยความสะดวกให้กับสื่อมวลชน ในการสัมภาษณ์นักเตะและโค้ชในห้องแถลงข่าวตามที่บริษัทได้กำหนดไว้ ขณะที่ในเรื่องของการจัดการสนามทางบริษัทกำหนดตามที่ AFC กำหนด ทั้งในเรื่องของการตัดหญ้า การให้น้ำ การให้สถานที่ฝึกซ้อมรวมถึงการลงแข่งขัน ตลอดจนการรักษาความปลอดภัยให้กับนักเตะและกรรมการตัดสิน ให้ได้รับความสะดวกและปลอดภัยมากที่สุด สำหรับการตรวจสนามตราด FC นั้นปรากฏว่าผ่านการตรวจด้วยดี และพร้อมที่จะทำการแข่งขันได้ทันที ฟุตบอลดิวิชั่น 1 เปิดการแข่งขัน 14 กุมภาพันธ์ 58 ค่าตราดส่งทีมร่วมแข่งขัน จากการที่เจ้าหน้าที่บริษัทไทยพรีเมียร์ลีกจำกัดเดินทางมาตรวจสนามการแข่งขันของสโมสรตราด FC นั้น ทางสโมสรได้รับทราบการชี้แจงในการจัดการแข่งขันว่า ทาง TPL กำหนดให้มีการซื้อขายนักเตะ ระหว่างวันที่ 6 พฤศจิกายน 2557 ถึง 28 มกราคม 2558 และการแข่งขันจะเริ่มขึ้นในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2558 โดยเลื่อนออกมาเป็น 2 อาทิตย์ เพื่อเลื่อนให้การแข่งขันฟุตบอลคิงคัพ สำหรับความเคลื่อนไหวของทีมตราด FC นั้นมีแนวโน้มว่าจะส่งทีมเข้าทำการแข่งขัน แต่อาจส่งใช้นักเตะที่ยังอยู่กับทีมหลายคนที่ยังไม่ย้ายไป เช่น จักริดเข็มนาค ลาบี้คาเซียดี อังเดรบอยโค หรืออีกหลายคน รวมทั้งอภิวัฒน์เพ็งประโคน และนักเตะเก่าของตราด FC ที่ไปเล่นกับทีมอื่น ที่จะดึงกลับมาช่วยทีม เช่น ฉัตรดนัยจุมผาเป็นต้น กศน.คลองใหญ่เปิดโครงการอบรมค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ ที่วัดอรุณราชพัฒนา นาวาตรีชัยฤทธิ์สุวรรณศิลป์หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ 23 บ้านไม้รูด เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ โดยมีนายวันวิจักรกุศล ผู้อำนวยการกศน.เกาะกูดพร้อมด้วยอาจารย์กศน.คลองใหญ่และนักศึกษากศน.คลองใหญ่เข้าร่วมโดยมีการฝึกอบรมโครงการ 3 วันและมีผู้เข้าร่วมอบรมจำนวน 70 คน นายณัฐกิจ ทุมมา ผู้อำนวยการกศน.คลองใหญ่กล่าวถึงการอบรมในครั้งนี้ว่า เพื่อเป็นนโยบายด้านการศึกษานอกระบบที่มุ่งเน้นการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายโดยจัดกิจกรรมอบรมรูปแบบต่างๆอาทิค่ายพัฒนาทักษะชีวิตการจัดตั้งแบ่งกลุ่มการส่งเสริมการเล่นกีฬาและความสามารถพิเศษต่างๆในกลุ่มเพื่อพัฒนาให้ประชาชนได้เรียนรู้ตามบทบาทหน้าที่หลักวิถีประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและตระหนักถึงความเป็นคนไทยมีคุณธรรมจริยธรรมเคารพกฎกติกาการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนและศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคลองใหญ่เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนโดยมีบทบาทในการจัดส่งเสริมสร้างสนับสนุนด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานนอกระบบการศึกษาต่อเนื่องและการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับประชาชน จังหวัดตราดกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านเน้นปฏิบัติหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชนพร้อมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน นายณรงค์ ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวภายหลังการมอบหนังสือสำคัญและประดับเครื่องหมายอินทนูให้กับกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่จากกระทรวงมหาดไทยจำนวน 5 รายว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานตามพระราชบัญญัติลักษณะ ปกครองท้องที่ฉบับที่ 11 พ.ศ. 2551 ที่ระบุให้กำนันปฏิบัติงานในฐานะนายตำบลและผู้ใหญ่บ้านปฏิบัติงานในฐานะหัวหน้าราษฎร ดังนั้นผู้นำชุมชนจะต้องร่วมกันปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนโดยเฉพาะการบำบัดทุกข์บำรุงสุขและการรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคงในชุมชนของตนเอง ทั้งนี้ในส่วนของผู้นำชุมชนที่ปฏิบัติงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐในการปราบปรามปัญหายาเสพติดและอาชญากรรมทางจังหวัดมีนโยบายในการมอบประกาศนียบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับผู้นำชุมชนเป็นประจำอยู่แล้ว จึงขอให้ผู้นำชุมชนปฏิบัติงานอย่างเต็มความสามารถสมดังที่ประชาชนไว้ใจเลือกตั้งมา อย่างไรก็ตาม ทางจังหวัดขอให้กำนันและผู้ใหญ่บ้านร่วมกันสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน รวมทั้งปฏิบัติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับประชาชน และดำเนินงานตามวาระแห่งชาติที่สำคัญ โดยเฉพาะปัญหาของการปราบปรามยาเสพติดในชุมชนของตนเอง ศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน ฝึกอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดนอำเภอแหลมกลัด ที่วัดคลองประทุน ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราด นาวาเอกอนุชานาคทับทิม ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมกำลังประชาชนตำบลชายแดน พื้นที่ตำบลแหลมกลัด ซึ่งมีชาวบ้านในตำบลแหลมกลัดเข้าร่วม เรือเอกสุวรรณอยู่สมบูรณ์หัวหน้าชุดปฏิบัติการที่ 22 หน่วยเฉพาะกิจจัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน โดยศูนย์จัดระบบป้องกันเพื่อจัดระเบียบพื้นที่ชายแดน กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ได้มอบหมายให้ชุดปฏิบัติการที่ 22 ดำเนินการฝึกอบรมประชาชนตำบลชายแดนของแหลมกลัด ที่มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ ตระหนักถึงภัยคุกคามในรูปแบบต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นกับชุมชน และให้ประชาชนมีความสามารถในการป้องกันหมู่บ้าน และตำบลของตนเองจากภัยคุกคามทุกรูปแบบ ตลอดจนสามารถสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งในภาวะปกติและยามสงคราม สำหรับการจัดอบรมนั้นจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 17 ถึง 29 พฤศจิกายน โดยแบ่งการฝึกออกเป็น 2 ขั้นตอนคือ การฝึกอบรมภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในห้องเรียน การฝึกภาคสนามในภูมิประเทศจริง ด้วยการยิงปืนด้วยกระสุนจริง ผู้ว่าตราดเป็นประธานเปิดงานราตรีคลองใหญ่หัวใจเดียวกัน มีทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาร่วมงานกว่า 1,000 คน เมื่อเวลา 19:30 น.วันที่ 26 พฤศจิกายน 2557 ที่สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาล วัดคลองใหญ่ ตำบลคลองใหญ่ อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในพิธีเปิดงานราตรีคลองใหญ่ หัวใจเดียวกัน โดยมีนายบุญเลิศวรวงศ์ ปลัดอำเภอ รักษาราชการแทนนายอำเภอคลองใหญ่กล่าวรายงาน พร้อมด้วยนายวิเชียรทรัพย์เจริญ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตราด นางสำราญประสิทธิเวช รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ และหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการพ่อค้าประชาชนชาวอำเภอคลองใหญ่และชาวกัมพูชาเข้าร่วม นายบุญเลิศกล่าวรายงานถึงการจัดงานว่ากิ่งกาชาดอำเภอคลองใหญ่ ได้ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2535 ดำเนินการจัดกิจกรรมให้ความช่วยเหลือบรรเทาทุกข์กับผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส และช่วยเหลืองานการกุศลรวมถึงผู้ประสบสาธารณภัยต่างๆในเขตพื้นที่อำเภอคลองใหญ่ และอำเภอใกล้เคียงเป็นเวลานานถึง 22 ปี โดยการจัดงานราตรีคลองใหญ่หัวใจเดียวกันในครั้งนี้ ได้ร่วมกับอำเภอคลองใหญ่และหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชน จัดหารายได้ไว้เป็นงบประมาณ รายจ่ายประจำปี 2558 ของกิ่งกาชาดคลองใหญ่ สำหรับช่วยเหลือต่อไป หลังพิธีเปิดนายณรงค์ นายวิเชียรและหัวหน้าศูนย์ราชการได้ร่วมการรีราชรำวง จังหวัดตราดเร่งส่งเสริมการผลิตผักปลอดภัยเพื่อบริโภค มอบโล่เชิดชูเกียรติหมู่บ้านต้นแบบผลิตผักปลอดภัย ที่ห้องประชุมพลอยแดงศาลากลางจังหวัดตราด นายณรงค์ธีรจันทรางกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานในการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับหมู่บ้านต้นแบบส่งเสริมการผลิตผักปลอดภัยเพื่อบริโภค ซึ่งประกอบด้วยรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งหมู่บ้านหัวหิน หมู่ที่ 4 ตำบลแหลมงอบ อำเภอแหลมงอบ รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 หมู่บ้านดินแดง หมู่ที่ 4 ตำบลประณีต อำเภอเขาสมิง และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 หมู่บ้านท่าระแนะ หมู่ที่ 2 ตำบลหนองคันทรง อำเภอเมืองตราด พร้อมกันนี้ยังได้จัดให้มีการมอบโล่ ประกาศเกียรติคุณให้กับวิสาหกิจชุมชน ศูนย์สาธิตการตลาดตำบลห้วงน้ำขาว อำเภอเมืองตราด ที่สามารถคว้ารางวัลกลุ่มวิสาหกิจชุมชนระดับเขต ด้านนายนเรศฝีปากเพราะเกษตรจังหวัดตราดกล่าวว่า จังหวัดตราดได้ดำเนินการส่งเสริมให้ประชาชนมีโอกาสบริโภคผักและสินค้าเกษตรที่ปลอดภัย ปราศจากสารเคมีอย่างต่อเนื่อง โดยใช้งบยุทธศาสตร์จากการพัฒนาจังหวัดเข้าไปส่งเสริมให้เกิดกระบวนการปลูกพืชผักที่ปลอดพิษ เช่น การสร้างโรงเรือนปลูกผัก เพื่อสร้างแรงจูงใจให้เกษตรกรหันมาทำเกษตรปลอดภัยในแต่ละชุมชน จนทำให้ปัจจุบันปริมาณผักปลอดสารพิษมากพอที่จะทำตลาดในเชิงพาณิชย์ได้ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลผลการตรวจสารเคมีในเลือดของประชาชนในจังหวัดตราดเมื่อปีที่ผ่านมาพบถึง35%แต่ในปีนี้จากการตรวจหาสารเคมีในเลือดของประชาชนกว่า 5,200 ราย พบว่ามีสารเคมีในเลือดของประชาชนอยู่ที่19%หรือลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา นับว่าการดำเนินการในเรื่องดังกล่าวสามารถลดสถิติของการเจ็บป่วยโดยเฉพาะโรคมะเร็งของประชาชนในระดับจังหวัดตราดได้อย่างเป็นรูปธรรม พยากรณ์อากาศประจำวันภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร
ขอเชิญร่วมทำบุญบูชาพระกิ่ง รุ่นถิ่นกำเนิด และเหรียญที่ระลึกอายุครบ 92 ปี ของท่านกงเตืองเตชะปัญโย เพื่อนำรายได้ก่อสร้างเพดาน และเทพื้นคอนกรีตรอบพระอุโบสถ ณ วัดแหลมเปาะจังหวัดเกาะกงกัมพูชา และนำรายได้มอบสาธารณประโยชน์ภายในจังหวัดตราด ส่วนหนึ่งมอบให้กับสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด พิธีบวงสรวงและปลุกเสกเดี่ยวโดยท่านกงเตืองเกจิชื่อดังเชื้อสายไทยเกาะกง จัดสร้างโดยสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดตราด สั่งจองได้ที่ ชมรมพระเครื่องคลองใหญ่ คุณปองคลองใหญ่ 092-986-6678 คุณสยามคลองใหญ่ 081-377-6417 ศูนย์พระเครื่องท่าเรือตราด อาจารย์วรชาติอินทโชติ 082-200-8628 สนามพระวัดกลางตราด คุณขาวตราด 090-397-7786 สนามพระตราดเทศบาล2จันทบุรี ดาบชาติตชด 085-404-1101 สนามพระตลาดเฟมิลี่จันทบุรี คุณวีจันทบุรี 081-771-2152 สำนักงานหนังสือพิมพ์เอกรัฐจันทบุรี บก.นพ 081-291-9223 สถานีวิทยุไทยอาสาป้องกันชาติ คุณเบญจพลเนินริมหนอง 086-156-8081 เอรถตู้ตราดหาดเล็ก 088-196-0828 ด่วนมีจำนวนจำกัด